เยี่ยมสาวชัยภูมิเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากกินส้มตำมักหล่อเกินมาตัดผมได้
พระ พระรูปหล่อตัดผม
เออพารูปหล่อมาตัดผมได้ เออ โอเค ได้ได้เนี่ยมาเอาเต็งสวัสดีสาวชัยภูมิเด้อ
วันนี้ตัดผมให้รูปหล่อใกล้กินแล้วแล้วทุกคน
เนี่ย สวัสดีสาวชัยภูมิ
นี่
<laughs> หล่อเกินมาตัดผมใช่ไหม
อืม
No, Gambo.
สาวชัยภูมิ
อืม
มักบะเหมยนะ
ช่างประจำตัว
เออ <laughs> เด้อ
ใกล้แล้วแล้วแหละ
เนี่ยเออเนี่ยมีลูกค้าประจำเนาะอยู่กับเยอรมันเนี่ยเนาะ
ตัดกินข้าวกันดอก
เนี่ยสาวชัยภูมิกับช่างทำผมด้วยนี่
อืม
ดูเถอะหล่อเกินเอาสวัสดีครับยังหล่อเกิน
สวัสดีครับ
เออเนี่ยโอ้ยมาดูสาวชัยภูมิเด้อเด้อสมตำ
ตำส้มตำทุกคน
เนี่ยนั่นน่ะ
ตำส้มตำทั้งท
เอีอ
ถ้าตำให้ดีต้องมีฝีมื
นะ
อ
สาวหมวยมาเยี่ยมเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมสาวชัยภูมิ
ตำส้มตำทุกคน
อยู่เมืองน่ะ ตำหัวแมงกะพรุนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหัวคาโลลาบีมันเนี่ย
เรียกเจ้มากินข้าวดูหมวย
เนี่ยให้เจ๊หน่อยมากินข้าวได้เนี่ย
เจ๊หน่อยมากินข้าวเด้อกินสุกี้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนี่ยสาวชัยภูมิสมตำให้กินได้อวันนี้
เออเจ๊หน่อยบ่สู้งานมาเปรี้ยว
เนี่ย
ถ้าเผ็ดพอได้เปรี้ยวแมว
เออใช่ วันนี้ทำอะไรกินกันตุกกี้เนาะมิน
กินสุกี้เธอ
เอาเธอ นั่นน่ะ มาเยี่ยมมาบักบักหล่อเกินมาตัดผม
สวัสดี
ก็
ตัดผมบัก
ครับ
เออสวัสดีครับก็ส
หล่อ อันนี้ตำสาวมวยต
นะฉันตำหมานั่นแหละมาลุยลุยเนี่ยไป
ำสวัสดีจ้าทุกคนสาวชัยภูมิ
โอ้ย นะ
วันนี้เอ่อ
สวัสดีค่ะ
มากินสุกี้
นะ
มาทุกคน เอ้ยบ่แม่นสุกี้อะไรก็
นะ
เนื้อหมูย่างเกาหลี
มาย่างเกาหลีวันนี้มาเยี่ยมสาวชัยภูมิเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากกินส้มตำ
พระ
มักหล่อเกินมาตัดผมได้
พระรูปหล่อตัดผม
เออพารูปหล่อมาตัดผมได้ อร่อยนะเต็งนะแซ่บไหม
อืม อืม
แซ่บนะน้ำมันหมูนะนี่อย่าลืมเอาหมูใส่อีกนะคิวเว้นเอาเอาหมูอีกนะ
Kommt
เนี่ย
Na, kommt
เนี่ยเออ
Hm?
เนี่ยแซ่บแล้วตัวเอง
อืม น้ำจิ้มเนาะ
เนี่ย เนี่ยเออน้ำจิ้มเลยตัวเอง
น้ำจิ้มสุกี้เออเราจะใส่นั่นนะ
เอาตัวเอง เดี๋ยวจะ
อันนี้มันโดโพด
อันนี้ก็อร่อยได้มินเนี่ยเออแซ่บ
เหรอ
Nee, mehr hier, oder?
อย่า
Ich habe schon ein bisschen Nudeln. Oh,
อย่าโชนอ่ะนะ
อืม
okay. Und weiter.
มาว่าเต้นอย่าให้กันไว้ ก่อน
Weil ich habe ja schon Nudeln schon drauf ein bisschen.
นะอย่าโอเคให้กันไว้ก่อนนะ
โอ้ยลูกกูเป็นหมานั่น
นะ
พี่น้องเลย
บันลุย
บักหลุย บักพุด
หลุยเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บเนี่ยฉันขอส่มตำก่อนแหละ
เออ
อร่อย อืม
อร่อยหัวโคลบีเนาะ
อืม
แซ่บ
อร่อยมะละกอก็ไม่แพงมาพี่น้องลูกหนึ่งก็สามสี่ห้าร้อย
เนาะ
หัวแมงกะพรุนหัวโคโลลาบี้มาตำแทนสมตำได้อร่อยนะเม่นเนาะ
อืม
หัวสามสิบเก้าเซนเท่าไหร่ยี่สิบบาทอายุแซ่บมันมีกระแซ่บได้
จวด
อือหือแปลงเอานอกจะไม่ได้นอกอยู่เมืองนอกนะเม่นเนาะ
แมน
เออ
แปลงเอา
แปลงเอาพักอะไรไปมาทำกินได้ อืมแซ่บอืมอร่อยมากมากตลอดอืม
เจ๊หน่อยมา
อะเจ๊มา
เจ๊นอนยัง เออบ่ได้ใส่อันนั้น
อืมก็เม่นบอกมาแล้วเจ๊ผมตำเด้อเป็นตำน้ำลายฮกมาพ่อแม่ป้าป้าป้าน้านาพี่พี่น้องๆมาเด้ออืม
อืม
อ่าเนาะเออ
Ito.
ตามสบายลุกขึ้น
อืมทำไมให้เขาถ้วยใหญ่จังอะ
นะเออจะได้กว้างๆเต็ม
เนาะ
เป็นกว้างๆนางตัดตัวอร่อยนะมินเนาะผมตำแซ่บเนาะแซ่บแต่เต็งก็ตำอร่อยได้สาวไทยภูมิตำอร่อยได้แม่พี่น้องแซ่บ
อืม อืม ผัก
อืม
ที่บ้านเขาเรียกผักอะไรเจ้า เจ้าเสวย
ผักกระเจี๊ยบ
ผักกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบอืม
ลูกกระเจี๊ยบหัวสาวชัยภูมิแช่มสมตำ
เจี๊ยบส้มตำ
อืมโอ้น้ำจิ้มแซ่บหลายล้นแม่เลยอร่อยไหม
Lady.
นะเออจักหล่อเกินแซ่บอร่อยดีนะอันนี้แต่บ้านเป็นกระเดียนเย็นนะมินเนาะ
อืม
บ้านลมดีดีนะมินอากาศดี
มันอยู่ข้างเขา บ้านมันอยู่ข้างเขา
นะเออไม่ร้อนไม่หนาววันนี้
อืม
อากาศดีดี
ด้านโน้นกับเขา ด้านนี้กับเขา
ใช่เดี๋ยววันหลังเนาะเอาเพื่อนมาหลาย ๆ คนเนาะกินด้วยกัน
เดี๋ยวนี้ ก็ขอไปดูลุงพลเป็น FC ลุงพล
เนี่ย
ลุงพลร้องไห้ก็จะร้องไห้ตามเด้อทั้งนั้น
เนี่ย
อืมจะดูไหมก็ดู
ยังเอาตัวเอง
ยัง
ตอนนี้ดูข่าวบ้านการเมืองพ่อแม่พี่น้องบ้านเราเนาะช่วงไหนประท้วงรัฐบาลกัน
อืม
ก่อนอืมอืมชื่นใจเนาะ
อืม
รับมาทำงาน อืมแซ่บอร่อย.
พรุ่งนี้เขางานเช้าอีกวันหนึ่งเด้อ
เขางานเศร้าอีกวันหนึ่ง
นะพรุ่งนี้วันหนึ่งเขางานเช้า
อืม
ตื่นแต่ตีสามตีสี่กันนั่นแหละเนาะ
เออ
นั่นนะวันนี้ได้นอนตื่นหนึ่งแล้วติ
ตื่น เออนอนกลับมานอนตื่นหนึ่งแล้ว
เออเขายังชั่วนะ อืมงักเหนื่อยเนาะ
อืม
อืมไม่ได้นอนกันเมื่อไหร่อืมสักงีบนึงตื่นมากินข้าวสบายสบาย
อืม
อืมอืมอร่อยอืมโทมัสไปทำ
ขอพักสลัดอีกเรื่องเถอะ
โทมัสไปทำกับข้าวเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวมากินวันหลังวันหลังค่อยอยู่ครบชุดกันเนาะ
เพราะมันไปกินไอ้ทำกับข้าวให้แม่ย่า
อืมกับข้าวให้แม่ย่าวันไหน
อืม
วันหลังค่อย นัดวันไหนวันเกิดสาวชัยภูมิวันเกิดโทมัสค่อยจัดชุดใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เอาชุดย่อยๆ
อืม
แยกน้ำย่อย
เรียกน้ำยาไปก่อนนะ
อืมแล้วน้ำย่อยไว้ก่อนอืม
นั่น
Brügge.
ใครกินมา
เออ
ฮะ
โทมัสหิวเข่าวบ่อืมว้าแบบเผ็ดกับเผ็ดแต่ก็อร่อย
Ja.
อร่อยนะเด็กนะ
ตำหัวกุหลาบวันนี้สุดแซ่บเลยทุกคนอืม
แซ่บนะเองเนาะ
ค่ะ
อือฮะไม่กินข้าวอร่อยเกินอร่อยเกิน
Ding.
อ๋ออืมอืมอร่อยของโปรดของฝรั่งเขา
อืม
อืมฉันก็ชอบกินนะเนี่ยอร่อยอร่อยอืมอืมอืมแบบอืมชื่นใจเนาะเจ๋งเนาะ
อืม
จนน้ำแกงแก่ตัวมากก็อยากจะเห็นกินน้ำแกง
อืมซดน้ำแกงอร่อย
ไม่น้องอืม กินน้ำแกงแล้วชื่นใจกุ้งห่อเลยพ่อแม่พี่น้องรักน้ำจิ้มเด้ออืมอืมอืม
อืม อร่อย
โอ้
อืมอืม
แซ่บเนาะเต็มเนาะ โอ้น่าจะอร่อยปะแซ่บไหม
Hm?
จับอีหลี
แซ่บไหม
Sag mal.
อ่า
แซ่บไหม
Sag mal.
แซ่บเด้อแซ่บปะ
Sag mal.
แซ่บบ่
แซ่บปะแซ่บ
Sag doch that.
อร่อยหลาย ๆ เด้อพูดเด้อ
Like that.
จะ อร่อยหลายๆเด้อแหละนะโอ้โอ้ยขาวเนาะอันนี้ทำงานลุยกันต่อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยยังบ่ได้แล้วอร่อยแซ่บ
พักเพียบ
เนี่ยพักเพียบ
Hoppala.
เอาให้ส่ง
เนี่ย
นั่นก็มากินพักกัน
Oh.
เนี่ย
ด้วยเนาะ
เนี่ยมา
อืมโอ้ไปก่อน
อ่าสักหน่อย
Hoppala.
เนี่ยได้บ่อะ
Okay.
เนี่ย
Paar Nudeln da.
เนี่ยเนี่ยไม่เป็นไร
Oh.
เนี่ยกุ้งมากกุ้งอะกุ้งบ่อะกุ้งเนี่ยอะไรอีกมาเราลุยพักกันเนาะนี่เนาะอะไรลงนะ
Ja.
อืม
อะเล่นเต็งเอาลงเลย
พัก
ตรงนั้นเลยนะของเราตรงนี้
อันนี้สาวมวยมาทำเอหมูย่างกระทะให้กิน
หลัง เนี่ย เนี่ยหมูย่างนะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มานำระบักหล่อเกินมาตัดผมพ่อแม่พี่น้องเลยได้โอกาส มาเยี่ยมสาวชัยภูมิดาวเนาะแต่โอ้ยเสียดายสาวชัยภูมิทำงานพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่งไม่งั้นโอ้ยอยู่กันยาวพ่อแม่พี่น้อง
Oh, viel gar Oh. Oh.
อยู่กันยาว
ไม่วันหลังเด้
อืม
ไปจัดชุดใหญ่เนาะมันเกิดโทมัสเนาะก็มันเกิดสาวชัยภูมิ
เออ
ปีหน้าติตัวเอง
ปีหน้ามันแล้ว
แน่ปีหน้าติ
อืมปีนี้ผ่านไปแล้วเด้
อะไรหลักรอได้
เออ
พอจัดชุดใหญ่
อืม
อืมอืมคุณนะ
Viel so cool.
อร่อยไหมอร่อยนะ
อร่อย
Nee.
เนี่ยอ๋อบรอกโคลี
อืมอร่อยมาก
No.
อ๋อบรอกโคลีลืมไปเจ้านี่ชอบบรอกโคลีนะบักหลอกเกิน
เหรอ เออ ก็ก็ย่างให้กินที่ละ
ฉันลืม ของหลายอย่างโพด ลืมเลยเอาย่างเอาลงไปย่างนะเอาใส่ลงไป กินผักพ่อแม่พี่น้องเนาะผักเราสบาย <coughs> มีประโยชน์เตะตัวเองกระเจี๊ยบ
อืม
ของโปรดได้มาจากไหนในตัวเองกระเจี๊ยบเนี่ย
อืมข้างล่าง
ร้านแขกเตะ
ร้านแขก
นะร้านแขกนะโอ้ยน้องยังได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของมีในฉันก็ดีใจได้มีพักไทยกินได้
อืม อืม อืม
เนาะ
อืม
เนี่ยก็คิดถึงแต่บ้านเองเนาะบ้านเองพักเยอะ
แม่น
เออได้กินผักไทยเอาผักฝรั่งมาผสมได้ก็โอเค <laughs> แก้คัดไปก่อนเนาะ
ตามตลาดนัดแล้ว ตลาดเช้าเนาะผัก
เออนั่นเด็กตัวเอง
พื้นบ้าน
ใช่ ผสมผักฝรั่งผักไทยได้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
พอได้หาคิดถึงบ้านเนาะเนาะนี่เนาะ
อืม
สาวชัยภูมิเอาสามชั้นไหมตัวเองกรอบๆเค็มๆเนี่ยอะ
เนี่ยเพิ่มเลย
เอาดีเลยอ่าเพิ่ม เพิ่มน้ำหนัก <laughs> ลดน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนัก ลดเพิ่มไม่เป็นไรค่อยไปออกกำลังกายเอาทีหลังแซ่บนะตัวเองนะ
อืม อย่า อืม
ค่อยไปออกกำลังกายเอาทีหลังพ่อแม่พี่น้องความอยากไม่บรรยาบรรยังใครดอก
ค่อยออก
ความอยากไม่ปานีใครพ่อแม่พี่น้อง ฉันค่อยไปลดเอาทีหลัง เอาผักสลัดวันนี้งามงามตัวเองอะ
เนาะ
อ่าวางไว้ตรงนี้ได้ตัวเองนะ
อืมกินก็ส้มตำ
เออผักสลัดห่อเลยนะหมูของแม่พี่น้องฉันเป็นแบบหมูหมูจะเด้อน้ำจิ้มมองเนี่ยเดี๋ยวพริกเผ็ดๆ
ใหญ่ใส่น้ำจิ้มเลย
อืม
แล้วใส่ส้มตำ
อืมแบบแบบนะ
อืม
โอ้อืมเซ็ตมาแรกก็มายอมอืมเซ็ตมาแรกก็มายอมมายอมอืมอืมกุ้ง
อืม อร่อยมาก
โอ้ยเป็นตาชื่นใจนะเองเนาะไปกินข้าวอร่อยอร่อยก็ได้
อืม อืม
คิดถึงบ้านได้กินชื่นใจ
ส้มตำ
ตามขายดี
ขายดีแท้
อื
จานมันเลอะ
ม โอ้กลับมาเริ่มมาหลับแล้วนะ
อืม
อืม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 แค่นี้ก็อร่อยกันได้นะมันเนาะ
อืม
แบบอืมนอกอืมฝรั่งน้อยอร่อยไหมฝรั่งน้อย
ขนมน้อยแซ่บ
นะ แซ่บดูพ่อแม่พี่น้องฝรั่งน้อยเป็นแซ่บด้วยนะ
วางไว้เลยหมุนไปอีกเลยวางไว้นั่นล่ะอืม
เนี่ย เนี่ยเออเอา
หมุนไปอีกหมุนไปอีก
เปลี่ยนนะเออเปลี่ยนได้
เออโอเค
แซ่บปะนั่นแหละโอ้ยฉันสู่ไม่ถอยเลย สาวชัยภูมิละแล้ว
ลาแล้วยายหมวยกินต่ออีก
ฉันยังฉันนานๆทีได้กินพ่อแม่พี่น้องคิดถึงกับบ้าน โอ้ยกินบ้านเราก็อร่อยเนาะกินเมืองนอกเนี่ยก็แซ่บ
อืม
ดูหมดน่ะเนื้อโอ้ยจะจะฉันวันนี้คือจะนอนรับฝันดี
ได้กินอาหารแซ่บ
เออ ได้กินอาหารแซ่บสมตำกระแซ่บเนื้อย่างกระแซ่บเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะนั่นน่ะสามชั้นเด้อนี่ค่ะเตรียมเตรียมอาหารเพิ่มความ
อืม สามชั้น สมบูรณ์
สมบูรณ์ <laughs> ค่อยไปลดเอาทีหลังนะพ่อแม่พี่น้องนะคือจะนั่นน่ะเนื้อกรอบๆเด้อนี่ก็พัก อืมเอาจักหน่อยเด้
กินอวดเลย
ได้กินอวดเลยนะผักสลัดเด้อพ่อแม่พี่น้องกินเนี่ยใส่ไปเลยน้ำจิ้มแซ่บๆนั่นน่ะพร้อมกันเด้อนี่น้ำจิ้มนะฉันตำเองพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอร่อยนะเนี่ยเนาะ จิ้มพริกเผ็ดๆนะอ่า
อืม
ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยง่วงนอนแล้วทำงานมา
อืม
สาวชัยภูมิกับเช้าฝรั่งน้อยกับเช้า
อ่ะ สาวชัยภูมิได้ตื่นหนึ่งเลยเด้อไปทำงานกลับมานอนหลับฝรั่งน้อยบ่ทันได้นอน
อืมอืมอร่อยอืมอืมอืมข้าวหน้ากรอบๆเนี่ยอืมอืม
กินผักได้ก็ดีเนาะ
เนาะ
อร่อย
อายุมากถึงกินนะพักอะโอ้
อย่าพูดของอีได้ยินยังว่า
ชื่นใจ เขาจะได้ยินอีกเลยโอ้จะได้ยินอีกเนาะพี่น้องเป็นสาวขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออกำลังเป็นสาว
เป็นสาวขึ้น อยากกินแต่พักเหรอพ่อแม่พี่น้อง แต่วันนี้ฉันขอ สู่เต็มที่กับเนื้อย่างนั่นน่ะโอ้ยมันหมูเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บเด้อ
สู้ตายเลยยายมวยวันนี้ทุกคน
สู่ตาย กุ้งดันกุ้งย่าง
Tem.
อืม
อืม
เอากุ้งเต้นอีกแล้ว
จิ้มเลยเนาะ
Ja, Kumteng.
กุ้งเต้นอีกแล้วฝรั่งน้อยไหนดูพูดเด็กกุ้งเต้นเด็ก
Ja, ich will Kumteng essen.
ไหนกุ้งเต้นอยู่ไหน ฝรั่งน้อยไหนกุ้งเต้น
Nächstes Mal. Kumteng.
เพิ่นได้แต่กุ้งเต้นแล้วแม่พี่น้อง
ปลาปลากระเป้า
ปลาปักกระเป้าก็กุ้งต้นปลาซิว
ปลาซิว
Brasil?
ปลาซิวอ้าวอุ้ย
อืม
Ja, oh.
มันกระเด็นพ่อแม่พี่น้อง
อืม
Oder
ระวัง
muss aufpassen mit Öl.
นะ โอ้ยมัน กระเด็นละ
Jetzt springt mehr. Ja, das ist überall.
อื่น
อืมน้ำมันมันเยอะอืม
Normal.
นี่สุกแล้ว
อืม
ต้องเอาไปถ้วยหนึ่ง
นะเอาถ้วยมาใส่แล้วตัวเอง
อืมไป
อืม
Oh.
ถ้วยนี้ก็ได้นะ
เออมา
ของตัวเองนะเนี่ยสาวชัยภูมิช่วยฉันย่างดาบ
อืม
ย่างไปกินกับบ้านเนาะพ่อแม่น้องกลับบ้านกินอีกมื้อหนึ่ง
Kapan?
เออกลับบ้านได้อีกมื้อหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องเกรียมๆเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะอ
เออื
ม
อื
จิ้มเนี่ยเนาะโอ้ยมันกระเด็นใส่ฉัน
ม อวดแต่เขาเนาะงานนี่
Papa.
โอ้ยโอ้ยลมมาก็ตกใจ
Normal.
นึกว่าเป็นน้ำมัน
Normal.
แม่
เฮ้ย
โอ้เนี่ยทอด
เป็นยายหมวยย่านกับย่านนำ
มันก็อร่อย อืมอ
โอ้ย
Wollen springen
ื ม
มันมันอยากกินกินอีก
kann.
นะ
จักหน่อยก่อนมัน ตาแซวค่ะ
นะลดน้ำหนักขึ้นเลย
เออ
อร่อยนะตัวเองเนาะ
เออ
มันมันกรอบๆนะมันเป็นนะโอ้แบบเอาเจียมๆเนาะ
หมูมักไว้มันนุ่ม
นะนะตัวเองเนาะ
อืมอืม
แซ่บโอ้ยกินวันนี้โอ้ยมาเยี่ยมสาวชัยภูมิโอ้ยพ่อแม่พี่น้องคักหลาย
อืม
อร่อยพอแล้วนะตัวเองนะ
อืมพอแล้วแกน่ะ
ปิดเลย
อืม
ละละเนี่ยปิดยังนะตัวเอง
ปิดเลย
เนี่ยพอละแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ห่อกลับบ้าน
แม่น
ห่อกลับบ้านดา
อืม
กินได้อีกมื้อนึงเนาะใส่ใส่หม้อเนาะ
อืม
ใส่เนื้อหม้อเอาเนื้อลงเลยเนาะ
อืม
โอ้ย
คลิปนี้สาวชัยภูมิฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน
คักคัก อือฮึอืม
กินอิ่มกันแล้ว
นะ
เนาะ
เนี่ย
ขอลาแค่นี้ได้ทุกคน
เนี่ย นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอ้าวดู
สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคน กดติดตามกดกระดิ่งให้น้ำ
นะ นะ อืม
เป็นกำลังใจให้สาวชัยภูมิ
แน่ นำกันเด้อ่
เอ อ
อืม
พอได้เสียค่าน้ำเข้าไป
แน่
ค่ากุ้งค่าค่ากับข้าวเนาะ
พอ พอเป็นแฟนคลับกันเนาะ
เออ
จะได้ทำคลิปนะ สนุกสนุกให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกเนี่ย
เออเออ เออ
เอาฝรั่งฝรั่งน้อยเอาหล่อเกิน สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ ขอบใจหลาย ๆ เด้อวันนี้
Ne?
ขอบใจหลาย ๆ เด้อ
Like that was this.
เพื่อนเนี่ยเอาไปยังเนี่ยค่ะเตงสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ
บายทุกคนบายบาย
สวัสดีค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
จิ้ว
จิว
ยังไงล่ะหมวยงี้เลยโอเค
นี่นะ ไม่ได้คิดตังค์นะ ฉันรัก รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ